นั่นชีวิตเต็ด เออใช่ใช่ นี่เป็นโรงเหล็กนะ เออ ฮะ โรงเหล็กนะ
ธรรมชาติมากครับ ดูปลา นี่ลูกปลาตัวเล็กๆ เต็มเลยครับ เราอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ อ่ะ ลูกปลาเต็มเลยครับ นี่ธรรมชาติสุดๆเลย หาดูที่ไหนไม่ได้นะครับ แบบนี้ นี่ท่าเรือพระประแดง ท่าเรือนะครับ อืม ฝูงปลาเข้าฝั่ง เป็นไง ธรรมชาติสุดๆ เยอะมากครับ น่าจะหลายร้อยตัวเลย แล้วเดี๋ยวผมจะหาธรรมชาติถ่ายให้ดูใหม่นะครับ อย่างกับคลื่นน้ำปลานะครับ นี่ฝูงปลา เยอะมาก นี่ธรรมชาติเลยนะครับ เป็นไง เหมือนน้ำซัดคลื่นใส่ แต่ไม่ใช่ อันนี้ฝูงปลาล้วนๆ ปลาเล็กๆ โอเค แล้วพบกันใหม่ครับ